จากยอดดอยแดนไกล ไกลจะเห็น ยากลำเค็ญ เพียงใด ใจยังมั่น จะ ปกป้อง ของไทย ชั่วนิรันดร์ สิ้นชีวัน ก็ยังห่วงห่วงแผ่นดิน ด้วยหน้าที่ ชีวิต รับผิดชอบ คือคำตอบ ที่รบอยู่ ไม่รู้สิ้น ความภูมิใจ ลึกล้ำดังอาจิน รัก แผ่นดิน รักเพียรศักดิ์นักรบไทย คิดถึงยอดไม้ไทย ใจจะขาด แต่ไม่อาจตัดใจทิ้งไป ได้ ด้วยหน้าที่ ศรัทธาท้าใจกาย คง ความหมายเกินค่ากว่าชีวิตส่งใจข้ามขอบฟ้า ห่วงหา เสมอหวังเพียงเธอ นึกถึงผู้ อยู่ที่นี่ ขอให้รอ วันรุ่ง ของพรุ่งนี้ ฟ้าคงมี พรชัย ให้กับเรา คิดถึงยอดหฤทัยใจจะขาด แต่ไม่อาจตัดใจทิ้งไปได้ ด้วยหน้าที่ ศรัทธา ใจกาย คง ความหมายเกินค่ากว่าชีวิตส่งใจ ข้ามขอบฟ้า ห่วงหา เสมอ หวังเพียงเธอ นึกถึงผู้ อยู่ที่นี่ ขอให้รอ วันรุ่ง ของพรุ่งนี้ ฟ้ายังมี พรชัย ให้กับเรา ฟ้าคงมี พรชัยให้ กับ เรา
เพลงนี้ชื่อเพลงว่าจากยอดดอยนะครับ เป็นเพลงที่เหล่าทหารใหม่ทุกคนนะครับ ต้องขับร้องเวลาที่ทำการฝึกอยู่ที่กรมครับ ซึ่งพวกเราทุกคนขอมอบเพลงนี้ให้กับทหารไทยทุกคนครับ
ซึ่งจริงๆแล้วนะครับเพลงนี้แต่งเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับทหารที่ รักษาและปกป้องอธิปไตยของไทยอยู่นะครับในสมัยนั้นเราต่อสู้กับคอมมิวนิสต์ในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองครับ
ถึงแม้ว่าจะผ่านมานานแล้วนะครับ แต่ว่าสถานการณ์ชายแดนของบ้านเราในตอนนี้เนี่ยก็ยังคลุกรุ่นอยู่นะครับ แล้วก็ทหารไทยของเรากำลังปฏิบัติหน้าที่ครับ อย่างเต็มความสามารถเลยครับ
และแน่นอนครับ เรามานั่งมีความสุขกันอยู่ได้ตรงนี้ก็เพราะว่าผู้บริหารคอยป้องกันประเทศไว้พวกเรานะครับ ขอกำลังใจขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพี่น้องทหารทุกหมู่เหล่าฮะทัพบกทัพเรือทัพอากาศและพี่น้องตชดด้วยนะฮะและขออีกนิดนึงด้วยนะ ถ้าเกิดว่าพี่ๆทหารได้ยินเสียงนี้นะครับ นี่คือคำสั่งของประชาชนที่ท่านปกป้องขอให้นายทหารทุกท่านห้ามเจ็บห้ามเสียชีวิตและกลับบ้านโดยปลอดภัยทุกท่านครับ
คุณผู้ชมทราบไหมครับว่าในบรรดานักร้อง The Golden Song เวทีเพลงเพราะของเราเนี่ยมีอยู่ถึงสี่ท่านที่รับราชการทหารอยู่นะครับถือเป็นความภาคภูมิใจของพวกเราอย่างยิ่งเลยครับ
ใช่ครับ ซึ่งทั้งสี่คนนะครับก็คือ น้องทรายนะครับผมร้อยโทหญิงพิสาสวนศรีครับ คุณพลอยนะครับจ่าอากาศเอกหญิงทิพย์ประมิดาพันตาวงกบินครับ แล้วก็น้องแอ๊กนะครับสิบเอกโชคชัยหมู่มากครับ และน้องโกตุลครับผมสิบตรีพันธนนท์วังกหาดครับ
และแน่นอนครับวันนี้พวกเขานะครับจะมาเป็นตัวแทนถ่ายทอดบทเพลง เพื่อบ้านเกิดเมืองนอนของพวกเราทุกคนครับ